ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ Prawwave อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาทำรีวิวรวมมาทั้ง เจ็ด ในวัตสันค่ะทุกคน ซึ่งแพรวเนี่ยก็ได้ทำการไปซื้อมาแล้วนะจ๊ะ นี่เป็นมาทั้งหมด เจ็ด แผ่นเลยนะคะทุกคนนี้รวมมาแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยซื้อเองนะจ๊ะ no sponsor นะคะ ให้ดูใบเสร็จได้เลยนะคะทุกคน เราได้ทำการไปซื้อมาเองเลยนะคะ คือแต่ละตัวคือแพรวก็ไปดูด้านหน้าแบบ shelf เลยนะว่าตัวไหนเขาแบบเฮ้ยฮิตหรืออะไรแล้วก็อ่านส่วนผสมเอาเนอะแล้วก็จะมาลองพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าตัวไหนเนี่ยเป็นยังไงแพรรู้สึกยังไงกับตัวไหนบ้างนะคะ คือแพรแบบจะมาวันละแผ่นนะคะ ทั้งหมด เจ็ด วันติดต่อกันจะได้รู้กันด้วยว่าถ้าเรามาร์กหน้าเนี่ยทั้งหมด เจ็ด วันติดกันเนี่ย หน้าเราจะแบบเป็นยังไงดีขึ้นไหมหรือว่าจะรู้สึกยังไงเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็เป็น day หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งนะคะแพรใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนเซนกะ Perfect Aqua Bouncy Mask Bouncy White ตัวนี้นะคะนี่อันนี้เลยนะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่าผิวเด้งนุ่มสว่างใสขึ้นทันทีนะคะทุกคนแล้วนี่ก็เป็นตัวใหม่แพรก็เลยอ่ะลองดูตัวนี้มาเลยแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้แพรจะออกไปข้างนอกแล้วคือเมื่อวานอะไปปาร์ตี้มาแล้วก็ไม่ได้ทาครีมก่อนนอนรู้สึกแบบผิวแบบแห้งเหือกมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้วันนี้นะคะ ก่อนแต่งหน้าไปข้างนอกนะ นี่หยิบออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่กลิ่นเขาแบบเป็นกลิ่นแบบออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะมาพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้แพรก็มาครบเวลาแล้วเรียบร้อยชึงความรู้สึกก็คือผิวดูแบบชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีตกความแห้งตรงนี้อยู่หรือว่าแพรเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าแห้งมากนะแต่ก็รู้สึกโอเคนะคะ รู้สึกว่าเออผิวดูแบบตื่นขึ้นนะ แล้วก็ไม่เหนียวเท่าไหร่นะคะเนี่ยไม่เหนียวเท่าไหร่สำหรับใครที่แบบอาจจะผิวมันหรือว่าอยากแบบผิวดูนุ่มๆนะ แต่รู้สึกว่าผิวดูนุ่มขึ้น อืม ก็สำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น day สองแล้วนะคะ วันนี้แพลวรู้สึกว่าเนี่ยเห็นปะไปข้างนอกมาแล้วผื่นขึ้น เป็นแบบผื่นแดง เหมือนแบบแพ้ฝุ่นมานะคะ ผื่นขึ้นทั้งหน้าเลย เห็นปะมันแดงเลยแล้วแพลก็ไปเห็นมาอันนึงที่แพลซื้อมาคือตัวนี้ วันนี้จะลองใช้อันนี้นะคะ เป็น Leader Clinic Purifying Mask นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เขียนว่าเป็นแผ่นมาร์คเพื่อดูแลปัญหาสิวผดผิวระคายเคืองจากฝุ่นมลภาวะ พัฒนาคิดค้นโดยแพทย์เกาหลี Leader Clinic อ่ะ เราก็เลยแบบเอองั้นเอาตัวนี้มาใช้แล้วกัน จะดูว่าแบบใช้ไปแล้ว จะช่วยให้ผิวระคายเคืองลดลงไหม เพราะว่าอันนี้เขาเขียนว่ามีส่วนผสมของดอกเคมีเลียนะคะ ที่ช่วยให้สิวผดผิวระคายเคืองลดลงต่อต้านอนุมูลอิสระ ให้ผิวสุขภาพดีขึ้น อันนี้อ่านจากด้านหลังเลยนะ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้อันนี้นะคะ แพรก็ฉีกเลย เป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะทุกคน ไม่ได้มีแบบกลิ่นน้ำหอมหรือแบบกลิ่นดอกไม้อะไรนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะมากันนะคะทุกคน ชึ่ง หุย เฮ้ยมันดีมากอะ คือแพรรู้สึกเลยว่าแบบผิวเหมือนแบบชุ่มชื้นขึ้น อันเนี้ยแดงๆอะเริ่มหายไปแล้วนะ ลดลงเลยนะคะทุกคน เฮ้ยมันดีมาก เห็นป่ะจากอันแรกที่แบบแดงๆ แล้วก็ผิวดูแบบเหมือนลอกๆอะ อันนี้คือแบบรู้สึกเลยว่า เออได้รับมาร์คที่มันแบบชุ่มชื้นจริงอะ ชอบ ตัวนี้ชอบค่ะทุกคน ใครผิวแพ้ง่ายลองไปซื้อดูอุ๊ยดี สำหรับ day สองไปก่อนนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาลองมาร์คตัวที่สามนะคะ วันนี้เราใช้เป็นของตัวนี้เลยนี่ Face in Face I am always bright นะคะ ตัวนี้คือเขาจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส อันนี้แพลมาลองก่อนนอน เพราะว่าตัวนี้เขาเขียนไว้ว่า คือแบบมาแล้วก็แบบนอนไปได้เลย จะช่วยให้ผิวแบบตื่นมากระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ไม่มีส่วนผสมพาราเบน ไม่มีน้ำมันแร่และสีนะคะ เขาบอกว่าแผ่นมาร์กอะเป็นแผ่น pearl cellulose นะคะ ที่แบบยึดเกาะกับผิวได้แน่สนิท โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ นี่อันนี้ มีแกแผ่นมาเข้ามาแล้วนะคะทุกคน โอ๊ย แผ่นมาเขาเหมือนแบบเป็นแบบตะข่ายตะข่ายนิดนึงอะเออ อันเนี้ยแนบผิวดีจริงทุกคน มันค่อนข้างสนิทเลยอะเดี๋ยวแพลจะขอทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันอันนี้แพลปล่อยจนแบบเกือบแห้งแล้วอะ เฮ้ย วันนี้แพรรู้สึกว่าผิวอะดูแบบผ่องขึ้น เดี๋ยวขอนอนแล้วก็ตื่นมาดูพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมามาร์กต่อตอนเช้าเนาะ นี่วันนี้นะคะ แพรจะมามาร์กหน้า อันนี้ก็เป็นตอนเช้านะ อันนี้คือก่อนจะแต่งหน้าออกไปข้างนอก คือแพรจะใช้เป็นตัวนี้ นี่เลยของ Melano ซี ซี วิตามินซีมาร์กนะคะ นี่ตัวนี้ทุกคนน่าจะแบบเคยเห็นกันอยู่ คือเขาดังหลายตัวมาก แพรก็เลยเออไปลองตัววิตซีที่เป็นมาร์กของเขามานะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เป็นแบบสูตรใหม่จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ช่วยลดจุดด่างดำเออแล้วก็ให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็มีวิตามินอ ีที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่ามีสารสกัดจากเกรปฟรุตแล้วก็เลมอนนะคะ ที่แบบให้กลิ่นแบบหอมสบาย แล้วก็ตัวแผ่นมาอ่อนนุ่มด้วยเป็น cotton ธรรมชาตินะคะ อันเนี้ยให้ดูผิว อันนี้ที่แบบมาร์กติดต่อกันมา รู้สึกว่าผิวอะมันแบบฟูอะเออเดี๋ยวเห็นป้าผิวผิวมันดูฟูขึ้น อันนี้ให้ดูแผ่นนี้ออกมาจากซองเลยนะคะ อุ๊ยกลิ่นแบบสดชื่นอะทุกคน เตรียมพร้อมออกไปข้างนอก
Okay.
เออแต่กลิ่นสดชื่นจริง เอออันนี้ชอบกลิ่น ทำไมแพรรู้สึกว่าแผ่นมาร์กมันไม่ค่อยพอดีกับหน้าแพรเท่าไหร่อ่ะ หรือว่าแพรติดผิดหรืออะไร ไม่น่าผิดปะ โอ๊ยไม่เป็นไรนะ ตอนเนี้ยมาร์กขึ้นมาถึงหัวแล้วอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวแพรจะทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลอกกันนะคะ โอ้ยผิวมันเย็นๆนะทุกคน เห็นป่าวว่าหน้าดูแบบใสขึ้น ดูดูเหมือนสว่างขึ้นนิดนึง เฮ้ยอันนี้แพรว่าเหมาะกับแบบก่อนแต่งหน้านะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบมันมากอันเนี้ย เรานวดนวดใช่ป่ะแล้วมันซึมแล้วเราก็แต่งหน้าต่อได้เลย เฮ้ยโอเคเลยนะ แล้วแต่แพรชอบกลิ่นอะกลิ่นมันเหมือนแบบ เฮ้ยเราพร้อมพร้อมออกไปทำงานอะทุกคน น้ำในซองแบบเยอะมากอะเราเอามาทาต่อได้เป็นเซรั่มต่อได้เลยนะ เนี่ยแพรบีบออกมา แล้วก็มาทาต่อได้เลย เราก็ไม่ต้องลง skincare แล้วนะเอาจริง แล้วเราก็แต่งหน้าต่อเลยรอให้มันซึมไปนิดนึง นี่นะคะวันนี้นี่ให้ดูผิวตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเออพอแบบเรามาร์กหน้าใช่ไหม ผิวก็รู้สึกว่าเหมือนได้รับการแบบฟื้นฟูเต็มที่นะคะ แต่วันนี้แพรจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ นี่ Botanic Organic Floral Mask Shooting Calendula นะคะ นี่ตัวนี้ค่ะ คือปกติอะแพรอะใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะอันเนี้ยของคิวใช่ไหมที่เป็น Calendula แล้วก็ใช้ตัวครีมที่เป็นของคิว Calendula เหมือนกัน แต่อันเนี้ยแพรไปเห็นมาร์คที่เป็น Calendula แพรก็เลยว่าเออ งั้นเอามาตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ คือเขาเรียกว่าช่วยลดการระคายเคืองเป็นมาร์คออร์แกนิกนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้เลย เออ แล้วคือแบบเออ น่าใช้ ข้างหลังเนี่ยเขาเขียนว่าสำหรับการฟื้นฟูและซ่อมแซมผิว แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิว เป็นสารสกัดจากออร์แกนิกดอก Calendula นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา อันนี้คือแพรจะออกไปข้างนอกนะ แพรก็เลยจะมาร์กก่อนแต่งหน้านะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวแพรจะแกะเลยนะ อืมกลิ่นก็แบบดอกคาเลนดูล่าเลยอะทุกคน อันนี้เนื้อมาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เออรู้สึกว่าแบบแผ่นมาค่อนข้างแบบนุ่มเลยอะ นี่เห็นปะแบบนุ่มมากคือสูตรเนี้ยเหมาะกับผิวแพ้ง่ายเลยนะคิดว่านะเดี๋ยวขอลองใช้ก่อน นี่นะคะมาร์กไปแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะทุกคนระหว่างรอนะคะแพลก็ไปม้วนผมมาเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลอกเลย อุ้ยแต่คืออันเนี้ยแผ่นมาร์คคือนุ่มมากคือแพลอยากบอกเลยว่าเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะ รู้สึกว่าเออให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลยนะคะอันนี้ นี่ ก็คือถ้าใครที่ผิวแพ้ง่ายมากๆก็ลองใช้อันนี้ดูนะคะเพราะว่าแผ่นมาร์กอะดีมาก ฮัลโหลวันนี้เป็นวันพักผ่อนของเขานะคะทุกคนวันนี้ก็ วันนั้นอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องทำงานแต่ว่าจะมาอัดทุกคนดูวันนี้เหมาะกับวันหยุดแบบนี้มากๆเลยนะคะนี่ตัวนี้ใครเคยเห็นบ้างทุกคนต้องเคยเห็นนะคะตัวนี้เป็นบาโนบาอิไวต้าจีนิสเจลลี่มาร์ครีแล็กซิ่งนะคะที่เลือกมาคือคำว่า relaxing เว้ยคือแบบคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับวันหยุดวันที่เราต้องแบบ relax ผ่อนคลายอยู่บ้านเราก็เลยเลือกวันนี้มาใช้อันนี้นะคะคือตัวนี้เขาเขียนว่าเป็นไลโปโซมวิตามินนะคะเป็นแบบสูตรเฉพาะเลยนะคะที่แบบว่ารวมวิตามินแบบเก้าชนิดนะคะทุกคนคือตัวเนี้ยเขาเน้นเรื่องช่วยลดการระคายเคืองแล้วก็ปลอบประโลมผิวแล้วก็เน้นเรื่องการที่ให้ผิวที่รู้สึกเหนื่อยล้าเนี่ยสดชื่นแล้วก็ relax ขึ้นทุกคนแพรก็เลยแบบอ่ะงั้นขอลองหน่อยเถอะนะว่ามันจะ relax ไหมเพราะว่าวันนี้เราจะต้องผ่อนคลายอยู่บ้านนะคะอ่ะงั้นเราเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคนนี่ วิกลิ่นแบบสดชื่นอืมสดชื่นสดชื่นเลย เฮ้ยเนื้อรักเขาเป็นแบบเยลลี่ป่ะ คือมีความรู้สึกเลยว่านั่นแหละเจลลี่จริง แต่มันจะมีความแบบเยลลี่เยลลี่นิดนึงอ่ะเออ เออเนื้อมันเป็นแบบเนื้อเจลลี่นิดนึงค่ะทุกคน นี่นะคะ ขอทิ้งไว้ยี่สิบนาที นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลอกกัน ฮึง หุยแบบ คือรู้สึกสดชื่นอันเนี้ยจริงๆก็คือให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลยนะคะนี่ เห็นไหมผิวดูแบบ เหมือนดูดีกว่าตอนก่อนมาร์กอะเออนะคะวันแบบว่างๆก็ลองใช้ตัวนี้นะเออโอเคเลยอะนี่นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะมามาร์กหน้ากันอันนี้แพทก็เพิ่งกลับมาจากข้างนอกนี้ก็เพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะทุกคนเราใช้เป็นตัวนี้นะเลือกมาแล้วนะคะนี่เป็นการเย่นะคะเป็นเซรั่มมาร์ค pure charcoal นะคะตัวนี้นี่เลยนะคะคือตัวเนี้ยเขาบอกว่าจะช่วยแบบทำให้ผิวที่หมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็ช่วยดีท็อกผิวให้ผิวรู้สึกสะอาดด้วยนะคะแพรก็เลยอ่ะเลือกมาใช้ หลังจากที่กลับมาข้างนอกเช็ดหน้าเสร็จแล้วเพื่อที่จะแบบเรามีแบบเครื่องสำอางตกค้างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบดูดซับสิ่งสกปรกเราไปได้ด้วยนะคะก็เป็นแผ่น charcoal นะนี่ อันนี้เลยอ๋อจะเป็นแผ่นอย่างนี้ค่ะทุกคนเอ้ย กลิ่นแบบสดชื่นหน่อยอะทุกคน โอเค นี่ก็มาร์กไว้นะคะเนี่ยแผ่นมาร์กอะมีความแบบไม่ได้บางนะ เออ ก็มีความหนาแต่ก็กลางๆอยู่พอสมควรนะคะนี่ แล้วก็ยึดเกาะผิวได้ดี เดี๋ยวแพรจะมาร์กไว้ สิบห้า นาทีนะคะ อ่าเอาล่ะ เรามาแกะแล้วนะคะทุกคน ขอดูใกล้ๆก่อน อันนี้มันก็รู้สึกสดชื่นขึ้นนะทุกคน เนี่ย มันจะรู้สึกผิวเย็นๆ เหมาะสำหรับ มาร์กแล้วก่อนนอน เออ มันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายนะ คือใครถ้าชอบแบบกลิ่น charcoal อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แนะนำเลย ถือว่าโอเคเลย ถ้าความแบบ เออ มาร์กแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้น ดีท็อกผิวนะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็เป็นสำหรับรีวิวมาทั้งเจ็ดในวัตสันนะคะ ว่าแบบตัวไหนแพรใช้แล้วรู้สึกยังไงนะคะ มามาร์กให้ดูกันเลยของแต่ละตัวนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ